สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็มาพบกับช่องสิงโตสไตล์นะครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ ก็ หลังจากที่ Windows 10 นะครับ ได้ทำการอัปเกรดเวอร์ชันตอนนี้ก็มาถึงเวอร์ชัน 2004 แล้วนะครับ ซึ่งทาง Microsoft เนี่ยได้ปล่อย patch ชุดอัปเกรดออกมาเมื่อวันที่ 27 นะครับ พฤษภา 2520 ที่ผ่านมานี่เองนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรา ก็จะมา ในรูปแบบของการลง Windows 10 ใหม่ทั้งหมดนะครับ ผมได้ดาวน์โหลดไฟล์ Windows 10 ลงบนแฟลชไดรฟ์ตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะนำไปติดตั้ง บนคอมพิวเตอร์เครื่องต่างๆครับ โดยใช้แฟลชไดรฟ์ตัวนี้นะครับ แฟลชไดรฟ์ตัวนี้ติดตั้ง Windows 10 เวอร์ชัน 2004 เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่ามีวิธีการติดตั้งอย่างไรบ้างนะครับ ขั้นแรกก็เอา USB นะครับ ที่เตรียม Windows 10 เรียบร้อยเนี่ยไปเสียบในคอมที่จะทำการติดตั้งนะครับ เสียบเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เราก็มาสู่ขั้นตอนการติดตั้งกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราไปตั้งค่าใน BIOS นะครับ ตั้งค่าใน BIOS นะ ให้บูสต์ครั้งแรกจาก USB นะครับ การตั้งค่า การเข้าไปใน BIOS นะครับ โดยส่วนใหญ่เนี่ยตอนเปิดคอมใหม่ๆนะครับ ให้เรากดปุ่ม delete นะครับ กดปุ่ม delete อันนี้ก็นาฬิกาจับเวลานะครับ เดี๋ยวจะเอามาดูถึงว่าขั้นตอนเวลาเราลง Windows 10 ใช้เวลาประมาณกี่นาทีนะครับ แล้วก็เลื่อนไปที่ Boot นะครับ Boot อันนี้ Boot ขั้นแรกนะครับ จะ Boot จาก Windows นะครับ เราจะเปลี่ยน อันดับแรกเนี่ยให้เริ่ม Boot จาก แฟลชไดรฟ์ SanDisk นี้นะครับ ก็เลือกตรงข้อแรกเลือกตรง UEFI นะครับ SanDisk นะครับ โอเค แล้วก็ EXIT นะครับ Save Change and EXIT นะครับ เมื่อออกจากตรงนี้แล้วเนี่ย เดี๋ยวมันก็จะบูตขั้นแรกเข้าสู่USB นะครับ เพื่อทำการติดตั้ง Windows 10 ต่อไปนะครับ เวลาเข้า Windows 10 มันจะหมุนๆเนาะ มันหมุนๆตรงกลางเนี่ยแบบเนี้ย คือ เข้าสู่ การติดตั้ง Windows แล้วนะครับ ภาษาก็มีภาษาอังกฤษตัวเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาเลือกสัญชาติเลือกประเทศนะครับ ภูมิภาคกันครับ ตรงนี้ผมเลือกภาษาไทยเลยนะ พอเราเลือกภาษาไทยเนี่ยคีย์บอร์ดมันก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยด้วยนะครับ ทีนี้เวลาเราตั้งชื่ออะไรมันก็จะลำบากให้เราเปลี่ยนเป็น US นะครับ คีย์บอร์ด US คีย์บอร์ด US เรียบร้อย หลังจากนั้นก็กด next นะครับ next แล้วก็กด install นะครับ install ในส่วนตรงนี้เนี่ยเรายังไม่มี product key นะครับ เราก็ข้ามขั้นตอนการใส่ product key ก็เลือก I don't have product key นะครับ แล้วก็เราก็เลือกเวอร์ชัน Windows 10 ที่เราต้องการติดตั้งบนเครื่องนะครับ ในส่วนของผมมีต้องการติดตั้ง Windows 10 Pro เพราะว่าผมมีคีย์ตัว Windows 10 Pro อยู่นะครับ กด Windows 10 Pro แล้วก็กด next นะครับ หลังจากนั้นเราก็กด accept นะครับ I accept ยอมรับข้อตกลงของ Microsoft นะครับ ของ Windows 10 นะครับ กด next ต่อไปนะครับ ในส่วนตรงนี้ให้เราเลือกนะครับ Custom Install Windows Only นะครับ อย่างเช่นเครื่องนี้นะครับ ตอนนี้ผมเสียบไดของผมเนี่ยมีได C อยู่แค่เพียงไดเดียวนะครับ มันจึงเห็นเป็นไดศูนย์นะครับ ไดศูนย์ไดศูนย์นี่ก็คือ เห็นไหมว่าเป็นไดศูนย์หมดเลยนะครับ ไดศูนย์หมดเลย เพราะว่ามีได C อยู่ในเครื่องแค่ไดเดียวนะครับ แต่ถ้าของเพื่อนๆเนี่ยมีฮาร์ดดิสก์ลูกอื่นๆด้วยนะครับ ยังไม่ได้ถอดมีไดอื่นๆด้วยเนี่ย มันก็จะขึ้นเป็นได1ได2ได3ไล่กันไปนะครับ เราจะเลือก format ก็ต้องดูไดให้ถูกต้องด้วยนะครับ เดี๋ยวไปเลือก format ผิดลูกแล้วมันจะยุ่งนะครับ สังเกตจุดนี้ให้ดีนะครับ แต่เครื่องของผมที่ติดตั้งเนี่ยมันมีแค่ได C ไดเดียวนะครับ เป็นNVMe นะครับ Colorful นะ นี่เลยไดศูนย์ไดเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะลบไดพวกนี้หมดเลยนะครับ format ใหม่หมดเลยนะ เดี๋ยวทำการ delete นะครับ delete delete หมดเลย delete นะครับ delete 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 ได้ delete delete ให้มันเป็นก้อนเดียวหมดเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะสร้าง partition ใหม่นะครับ สร้าง partition ใหม่ ตรงนี้ก็ปล่อย auto นะครับ มันคำนวณให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว มันต้องการสร้าง cache ของระบบไว้นะครับ ประมาณ 3-4 ลูกนะครับ ตรงนี้เราก็ปล่อย auto ให้โดยเลือก apply เลยนะครับ โอเค ได้ศูนย์มา 3 ก้อนนะครับ ไว้เป็นความจำ cache ของระบบ Windows 10 นะครับ เดี๋ยว format อีกทีแล้วกันนะครับ โอเค หลังจากนั้นก็เลือกไดรฟ์ที่มีขนาดใหญ่สุดนะครับ เพื่อติดตั้ง Windows 10 นะครับ นี่เลย 111.7 กิกะบิต กิกะไบต์นะครับ นี่เลยนะครับ เลือกไดรฟ์ partition ที่ 3 แล้วก็กด next นะครับ เพื่อติดตั้ง เดี๋ยวเรามาจับเวลากันหน่อยนะครับ จับเวลาว่าการติดตั้ง Windows 10 ใช้เวลาประมาณกี่นาทีนะครับ ซึ่งการติดตั้งบน SSD การติดตั้ง Windows 10 ลงบน M.2 นะครับ ก็จะเร็วนะครับ เพราะว่าการอ่านเขียนมันไวนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆใช้พวกฮาร์ดดิสก์จานหมุนนะครับ มันก็จะนานกว่านี้อีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราก็มาลองดูกันนะครับว่ามันใช้เวลากี่นาทีนะครับ มันใช้เวลากี่นาที เมื่อเสร็จจากขั้นตอนนี้นะครับ เมื่อติดตั้ง Windows 10 ลงบนไดรฟ์ C ได้สำเร็จเนี่ย เพื่อนๆอาจจะเลือกถอดแฟลชไดรฟ์ออกก็ได้นะครับ หรือไม่อย่างนั้นก็กลับไปเปลี่ยนค่า BIOS นะครับ ให้มันบูตครั้งแรกนะครับ ให้บูตจาก Windows นะครับ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะวนลูปไปที่การติดตั้ง Windows 10 ใหม่อีกครั้งนะครับนะ เราอาจจะเลือกด้วยวิธีการถอดแฟลชไดรฟ์ออกนะครับ เพื่อให้ Windows 10 เนี่ยทำการประมวลผลในการติดตั้งครั้งแรกนะครับ หรือว่าเลือกที่จะกลับเข้าไปใน BIOS เพื่อแก้ค่านะครับ ให้บูตจาก Windows เป็นอันแรกนะครับ เดี๋ยวเสร็จจากขั้นตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ stop เวลาใช้เวลาไปประมาณ1นาที38นะครับ1นาที38ถ้าเราไม่ได้กด restart now มันก็จะ restart ของมันเองอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวขั้นตอนนี้นะครับ ให้เรากด delete กลับเข้าไปหน้า BIOS นะครับ หรือไม่อย่างนั้นเพื่อนก็ต้องเลือกในส่วนของหัวข้อไปถอดแฟลชไดรฟ์ออกนะครับ ไปถอดแฟลชไดรฟ์ออกนะ เพื่อมันจะได้ไม่วนลูปกลับไปติดตั้ง Windows 10 ใหม่อีกครั้งนะครับ เดี๋ยวผมกลับเข้าหน้า BIOS นะครับ ง่ายที่สุดก็ถอดแฟลชไดรฟ์ออกนะครับ อันนี้เดี๋ยวกลับไปแก้ค่าบูตอันดับแรกนะครับ เหมือนกับมันจะแก้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อันดับแรกมันจะบูตจาก Windows นะ Windows แล้วก็ UEFI เนี่ยโอเค ไม่มีปัญหาครับ ออกได้เลย ESC ออก ไม่มีปัญหาครับ มันบูตจาก Windows อัตโนมัตินะครับ อัตโนมัติ บูตจาก Windows ที่เราเพิ่งติดตั้งเสร็จ อัตโนมัติไม่ได้ คือบางเครื่องเนี่ย มันจะวนลูปกลับไปที่การติดตั้งจาก USB ใหม่อีกครั้งนะครับ ลำดับแรก แต่ว่าไอตอนนี้นะครับ เข้าไปเช็คใน BIOS แล้วเนี่ย มันบูตจาก Windows อันแรกเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะปล่อยให้เวลาเดินต่อนะครับ เราจะปล่อยให้เวลาเดินต่อเพื่อดูว่าในการติดตั้ง Windows 10 หนึ่งครั้งเนี่ย ใช้เวลาประมาณกี่นาทีนะครับ ใช้เวลาประมาณกี่นาที เรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้เวลารวมนะครับประมาณ 4 นาทีนะครับ 4 นาที เดี๋ยวเราก็จะตั้งค่านะครับ ตั้งค่า Windows 10 บนคอมพิวเตอร์เครื่องนี้นะครับ ภูมิภาคประเทศไทยนะครับ แล้วก็คีย์บอร์ด USA นะครับ กด yes ไอ้ตรงนี้คีย์บอร์ดสำรองนะครับ ตรงนี้เราข้ามแล้วกันนะครับ คีย์บอร์ดสำรอง ในส่วนนี้เขาบอกว่าขั้นตอนสำคัญนะครับ ปล่อยให้มันทำงานไป ปล่อยนาฬิกาเดินต่อนะครับ มาสู่ขั้นตอนต่อไปนะครับ ถามว่าเราใช้งานรูปแบบไหนนะครับ เราใช้งานส่วนตัวนะครับ Set up for personal นะครับ ไม่ได้ใช้งานแบบ organization นะครับ กด next ต่อไปเลย ตรงนี้เขาให้เราใส่อีเมลนะครับ ล็อกอินลงทะเบียนอีเมลที่เรามีบัญชีกับ Microsoft นะครับ ไอ้ขั้นตอนนี้เราข้ามไปแล้วกันนะครับ ออฟไลน์เขาไปก่อนนะครับ ค่อยไปใส่ทีหลังได้นะ ไอ้นี้เหมือนกับเป็นทัวร์นะครับ ทัวร์พาไปชม Windows 10 นะครับ เกี่ยวกับ gadget ต่างๆนะ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้เราข้ามไปก่อนแล้วกันนะครับ ข้ามไปไม่ต้องดูเราเคยใช้งานมาแล้วเราก็รู้แล้วนะครับ Limited Experience นะครับ ต่อมาถึงขั้นตอนตั้งชื่อนะครับ เราก็พิมพ์ชื่อเราเครื่องคอมของเราลงไปนะครับ โอเค password เราไม่ใส่นะครับ เราก็ไปตั้งค่าใหม่ก็ได้นะครับ password มันจะได้เข้าคอมง่ายๆนะครับ หรือว่าจะใส่ไปเลยก็ได้นะครับ ส่วนขั้นตอนนี้นะครับ ตั้งค่าความเป็นส่วนตัว โอ้ ตกใจนึกว่า capture card ดับนะครับ โอเค ขั้นตอนนี้นะครับ โชว์ location ไหม ไม่โชว์ดีกว่า location นะครับ อยากอยู่แบบไร้ตัวตนนะครับ โอเค กด yes ไปนะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ใกล้จะเสร็จแล้ว ขั้นตอนนี้อาจจะใช้เวลาหลายนาทีนะครับ ห้ามปิดคอมหรือทำอะไรให้คอมหลังจากนั้นเพื่อนๆก็เข้าไปอัปเกรดโปรแกรมต่างๆให้กับ Windows 10 ที่เพื่อนเพิ่งลงนะครับ เรียบร้อยนะครับ ซึ่งจะบอกเพื่อนๆว่าการที่เราลง Windows 10 แบบลงใหม่ทั้งหมดนะครับ แบบนี้เนี่ยมันจะได้ฟีเจอร์ของ Windows 10 เวอร์ชันใหม่อย่างครบครันนะครับ แต่ถ้าเราใช้วิธีการอัปเกรดจาก Windows ก่อนหน้านี้นะครับ เวอร์ชัน1909 แล้วก็ใช้โปรแกรมอัปเกรดนะครับ ฟีเจอร์การทำงานต่างๆ มันอาจจะไม่ออกมานะครับ เรียกไม่ออกมานะ หรือว่าเราต้องไปตั้งค่านะครับ ให้โปรแกรมต่างๆ เหล่านั้นกลับมาแสดงนะครับ ยกตัวอย่างเลยนะครับ ไอ้เวอร์ชัน2004 เนี่ย มันจะโชว์อุณหภูมิของการ์ดจอด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเราติดตั้งแบบอัปเกรดนะครับ โปรแกรมอัปเกรด บางทีมันไม่ขึ้นนะครับ แต่ถ้าเราติดตั้งแบบนี้นะครับ ขึ้นแน่นอนนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะเปิด Task Manager ให้ดูนะครับ เปิด Task Manager นะครับ แล้วก็ไปที่ตรง Performance นะครับ Performance เพื่อนๆเห็นอะไรตรง CPU นี้ไหมครับ มันมีตัวอุณหภูมิด้วยนะครับ มีค่าอุณหภูมิการ์ดจอด้วยนะครับ แล้ว CPU ล่ะมีไหม CPU ไม่มีนะครับ ความพิเศษสุดที่หลายๆคนอยากให้มีนะครับ ก็คือการโชว์ temp ของการ์ดจอนะครับ ซึ่งในเวอร์ชันนี้เนี่ยมีแล้วนะครับ มีแล้วอาจจะถูกใจเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ โอเค ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องสิงโตสไตล์นะครับ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ได้เลยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ